คนทุกท่านวันนี้มาตามเลขเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์แม่ตะเคียนใหญ่นะครับ ตอนนี้มาหาหลวงปู่ ทราบข่าวว่าหลวงปู่ก็จะเอาต้นตะเคียนมาไว้ที่นี่ แต่ว่าน้ำท่วม นมัสการครับหลวงปู่
เจริญพร
เป็นยังไงต้นตะเคียนปู่น้ำท่วมเลยบ่
น้ำท่วม
ครับ
ลึก
ลึกมากเลย
เพียงข้อคุณแล้ว
<laughs> เพียงข้อเลยบ่ อ๋อ
แล้วอะไรดอก
ที่หุ่นเพิ่นที่ใส่ศีลไว้เนี่ย
อ๋อ
ย่างขี้ลายคือยีเจ้งที่ล่ะ
เพียงข้อ
น้ำนะ
อ๋อ
เพราะการน้ำมันอยู่ระดับนั้นอยู่จะได้อยู่แล้ว
เห็นว่าร่างทรงมาเอาที่นี่เลยปู่วันก่อน
มาเอานี่แหละ
เรียกมาเลยบ่เพิ่นเรียกมาเลยบ่ปู่
โอ้เอาในเจ้าแม่ไส้งามเจ้าพ่อไส้ทองนี่แหละ
อ๋อ
เอาในที่หลวงปู่สวงอยู่นี่แหละ
เพิ่นเขาเอาจริง
เพิ่นเอาเข้าอยู่นี่เพิ่นเข้ามาเพิ่นว่าจังไดเนี่ยหลวงปู่เพิ่นมีบอกบ่
เขา ก็ยังว่าได้416
อ๋อได้บอกแต่ตัวเลขอย่างเดียว เห็นหลวงปู่จะเอาต้นตะเคียนไว้นี่ที่มันหักลง416
บ่ทันได้เอามา
อ๋อ
รอน้องอยู่ให้ว่าง
งวดหน้าน่าจะได้อยู่มั้ง
ได้อยู่งวดนาน
เอากิ่งที่มันหักลงหลวงปู่มาไว้นี่
เออนั่นแหละเพราะเมื่อคืนนี่ก็บ่ที่จริงก็นิมิตเห็นแต่แม่ตะเคียนดูเขา
เมื่อคืนนี่หลวงปู่
ให้ไปเอามาแนวพอสิได้มากินข้าวสากนำพุ่นว่า
โอ้จะมากินข้าวสาก
อย่าว่าเพิ่นตื่นยังมื้อเช้าขึ้นถึงหัวอย่างหัวเจ้าของ ไปเอามาแน่เพิ่นเอาสิพอได้มากินข้าวสากนำบ่ซั่นโอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนก็ยังสิอยากอยู่เว้ย
อยากกินข้าวสากน้ำโอ้เป็นงานใหญ่เด้หลวงปู่มันเป็นตำนานหลวงปู่ต้นตะเคียนนี่นานมากบ่
โอ้ยนานละเนาะบ่มีละแถวหนึ่งคันแม่นน้ำบ่ท่วมของมันสิม่วนเนาะ
ครับ
ถูกมาเจ้าใส่งวดล่ะ ม่วนดี
หมดหลายงวดหลวงปู่
แต่เจ้าของบ่ได้จักเทื่อดอก
ไอ้ที่ FC บางคนก็ได้
เออแล้วแต่หมู่เพิ่นล่ะเนาะ
ซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างอย่างว่าหลวงปู่ <laughs> คุณบ่มีดวง ครับหลวงปู่ก็นี่
นี่ เบิ่งเอาตัวนี้
ครับนี่เพิ่นมาเข้าทรงเอานี่หลวงปู่เนาะ FC เดี๋ยวเป็นแนวทางเด้อนี่ครับแม่ร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียนนะเนาะ
เออ
นี่นะเพิ่นได้ตัวนี้เด้อนะครับ
ไหนอยู่ในวัด
โอ้ได้อยู่ในวัดบ่แม่นเพิ่นมามือถือศีลอยู่นี่บ่แม่ตะเคียนนี่
จักแล้ว
อ๋อปู่
ร่างทรงคนเฝ้ามานี่ตั้งแต่ใดมา
โอ้ 058 058นี่ปู่มาจากไหนนะ058
เรียกหลวงพ่อจุดธูปที่นี่แล้วเราได้ธูปมาจากทางไกล
โอ้ได้ศูนย์
ธูปมาจาก
ครับ
ยังพัทยากา ถ้าธูปมาทางไกลหลวงพ่อสิได้เลยเลย
อ๋อปกติไม่เคยพลาดนะ ทางไกล อ่ะ FC เป็นแนวทางเด้ออ่ะ ต้นตะเคียนงวดนี้ไม่ได้ไปทำที่ต้นเพราะว่าน้ำท่วมเด้อ FC ทุกคนทุกท่านที่รอคอย
478หลวงพ่อก็จุดได้อยู่นี่ถ้าผู้ใดเขาบ่สนใจหลวงพ่อเขียนให้เขาก็ยังบ่ซื้อนะ
อ๋อ
แต่จุดได้อยู่นี่กัน นี่แต่จุดมาขึ้นนี่แหละ
อันนี้ 5 058 ฝาก
ที่ถูกมาทางไกล
FC ทุกคนทุกท่านด้วยครับนี่เป็นแนวทางเด้อ เลขเข้าโซนเนอร์นะครับนะ หลวงปู่จดไว้ให้ FC เด้อเนี่ย นะครับสาธุสาธุขอให้รวยๆนะครับ
ถ่ายเอาได้อยู่ในหันละตั้งประมาณนั้น
ครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเลขหลวงปู่ สายรุ้งว่าแม่ร่างเพิ่นมาเข้าทรงเอาที่นี่นะครับ วันนี้ได้มาที่ วัดหลวงปู่สายรุ้งนะครับ หลวงปู่เพิ่นจุดเพิ่นบอกว่าที่นี่เลขที่ปู่ให้อยู่นี่ด้วยครับ นี่ที่เขียนให้นะครับหลวงปู่ ก็ชัดอยู่นะ ว่าได้บ่อยเหมือนกันนะครับนี่058นะครับอ่ะ เลข058นะครับ สาธุสาธุ แต่เลขเข้าทรงนะครับที่นี่ครับ นี่ครับ419หรือ4อะไรครับ4114นะครับ16กับ41นะครับลองดูด้วยนะครับมา เพื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวต้นตะเคียนเดี๋ยว หน้าแรงก่อนเดี๋ยวจะตามให้อีกเด้อนะครับทุกคนทุกท่านนะครับหน้าแรงเดี๋ยวจะตามให้นะครับ สาธุสาธุ
แม่กอง
ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับ สาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม